แม่นงวดนี้แม่นได้มื้อคืนนี่ยกยก
ผม โอ้
เพิ่นเขียนให้คนเต็มเพิ่นเพิ่นเขียนเป็นตัวพันคือบักหลอดนี่
อืม
ผู้นี้ก็ได้ใบนึงผู้นี้ก็ได้ใบนึงพ่อให้ได้สองใบผู้เดียว เลขเต็มเต็มเลยล่ะน่าสิไปซื้อลอตเตอรี่รถ
แม่นบ่ครับ
เขาเลขงวดนี้
แม่น สวัสดีครับพ่อหอยครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ผม
ค่ะพ่อหอยจ้า
ับพี่น้องทุกคน
<laughs> มาแบบมาแบบเร่งด่วนเลยพ่อหอยโทรหาปุ๊บพ่อหอยบอกว่า
แม่นครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วว่าซั่น
แม่นงวดนี้แม่น
ผมฝ่าวแลนมาเลย <laughs>
<laughs> ได้มื้อคืนนี่ยกยก
โอ้โอ้พ่อหอยครับ
อ่า
อ่า
ผม
ต้องงวดวังก้อนหน้าที่ผมไปหาพ่อหอยอยู่ป่าอย่าง
แม่น
ที่ว่าปู่เพิ่นเอารถสำล้อมาให้
แม่น
เนาะ
แม่นปู่เพิ่นเอารถสามล้อมาให้
พ่อหอยให้แล้วดิฝันตองวดนี่ก็สำคัญอยู่เด้อ
เออให้เราดิฝันตัวงวดก็สำคัญแต่มื้อคืนนี้เพิ่นเขียนให้คนเต็มเพิ่นเพิ่นเขียนเป็นตัวพันคือบักหลอดนี่
ครับ อ
เออื
ม
ผู้นี้ก็ได้ใบนึงผู้นี้ก็ได้ใบนึงพ่อให้ได้สองใบผู้เดียว
โอ
เออ้
เอ้าฝันอ่าเมื่อคืนนี่ว่าคืนวันพระสดสดร้อนร้อนๆป๊าด
แมน มันใจพร้อมงวดนี่
โอ้ยเดี๋ยวครับพ่อหอยก่อนอื่นพ่อหอยครับ
<laughs>
อันนี้มันผู้ใดมาเขียนไว้นี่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 
เออ
นี่มึงดูนี่
เออเบิ่งดูเพิ่นเขียนให้
เขียนไว้ตะโดนแล้วนะนี่
อืม
นานมากแล้วตัวนี้ออกอีหลี
ออกอี
สองแปดหาออกแปดหาลางไหนว่านาสิบ่มาสองหาสบหาสองสองหาสบครับพ่อหอย
สองแปด เอ้าสิให้อยู่นี่
ฮะ
สิให้อยู่
สิให้อยู่
อืม สองห้าหนึ่งงวดนี่ได้มื้อคืนนี้อ่า
<laughs> คือวางสันเนาะเดี๋ยว
<laughs> เอ้า
พ่อหอยมันคือบ่เกี่ยวกับรถสำล้อเนาะบาดนี้
เอ้ามันเป็นจังได๋เพิ่นเขียนให้คนเต็มมีแต่แม่ยิง
เอาจังซี่พ่อหอย
แต่งชุดขาวเอาจังได
ครับ เมื่อคืนนี่ที่ฝันคืนวันพระเนาะ
แม่น
พ่อหอยไปใสในฝันน่ะ
แม่นคนมันหลายผิดปกติมีแต่แม่ยิงแต่งชุดขาว
ไป
ก็สิมั่นใจ
ในวัดบ่ครับคือจังได
ฝันอยู่นี่มื้อคืนนี่แต่ว่าพุ่นมา
บ่บ่ที่ว่าในฝันแหมที่ว่าไปมีแต่พวกยิ่งแหมไปไสครับไปวัดหรือไปมองใดหั่นนะ
เอออันในความฝันคือจำไปเอาเลขส่งหมอส่งจริงๆนะ
ครับ
เออส่งผู้เขียนแจกให้แจกให้ทุกคนคนเลี้ยวไปข้างพี่ก็มีข้างพี่ก็มีทั้งหลังก็มีเต็มไปหมดเลยคนมีแต่ไม่ยิ่งแต่งสุดเขา
มีแต่ผู้หญิงแต่งชุดขาว
แม่น
คล้ายๆครับไปในสำนักทรง
แม่น
มีหมอทรงสั่นบึบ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 จังซี่เลยบ่ครับ
แม่นล่ะ กับหมอส่งหั่นล่ะเป็นผู้เอาให้เลข มือขึ้นนี่
เขียนใส่กระดาษแล้วก็ม้วน
เขียนใช้กระดาษล่อชิ้นๆให้แจกหมดทุกคนผู้คนผู้ละคนได้ผู้ละใบ พ่อใหญ่หอยได้สองใบผู้เดียว
อื
เออ
ม บาทนี้บาทนี้บาทนี้
เออ บัดนี้มาฉีกเบิ่ง
ครับ
เฮามาอันนี้เบิ่งพ่อใหญ่หอยเอามาแทกใส่กัน เลข ห้าหนึ่ง เต็มเต็มเลยล่ะแดงจึ้งครึ่งเลขหนึ่งก็แดงเลขห้าก็แดง
พอน้อยได้สองใบ
ได้สองใบ
หนึ่งเดียวที่ได้สองใบ
แม่น
ใบที่หนึ่งเป็นเลขตัวไหนครับ
ใบที่หนึ่ง เป็นเลข มันเป็นที่นะโตท้ายนี่มันห้า โตเครื่องกลางมันหาหนึ่ง
ครับ
อ่า แต่พอหอยว่าเลขสองใบดีเพิ่นเอาให้สองใบมันจะต้องไปสองอยู่หน้าอยู่แล้วพ่อหอยตีจังซั่น
ตัวเครื่องกลางมันเป็นหาหนึ่ง
เออ แม่น
ตัวเครื่องกลางเป็นหาหนึ่ง
เป็นเลขหาหนึ่งขันเท่าไรมาสุดท้ายนี่มันจะเป็นเลขหาหนึ่งเลยพ่อหอยเอามาเรียงใส่กัน แดงจึงคือ
เอาเอาสองใบมาต่อกัน
เอาสองใบมาต่อกัน
จังค่อยเป็นเลขหาหนึ่ง
แม่น
ตัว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 ทั้งหน้าตัวทั้งหน้ามีบ่
บ่เห็น เห็นแต่เลขหาหนึ่ง
อ๋อเอาสองใบมาประกบกันเราเห็นเลขหาหนึ่ง
แม่น
แดงจึงครึ่ง
แดงจึงคือวงกลมไว้พร้อม
โอ้ย
วงกลมคือจังอันน่าชิดวงกลมนี่
ครับ
อ่า
โอ้
ถ้าสิตีจะไหนแต่ว่าเห็นคักคักล่ะ
มันบ่ได้ตีที่พ่อหอยเพราะว่ามันเป็นเห็นเป็นตัวเลขแล้ว
อืม เห็นเป็นตัวเลขแล้ว หมอส่ง เป็นนุ่งผ้าขาวหมดซุ่มมียิ่งที่มาเอาหันกะ ผ้าขาวหมด ก็พ่อหอยงวดนี้พ่อหอยมั่นใจเต็มที่ได้เลย
ชุดขาว
ชุดขาว แต่ว่าตัวเลขพ่อหอยมันเป็นสีแด
อ
งวงกลมไว้พร้อืม
ม
นะ
โทษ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 
พ่อหอยว่าเขา
คือเป็น คือเป็นตาเด็ดแถบาดนี่
ห้วยเห็นว่าเลขเด็ดเนาะ
อืม พ่อหอย
ปาน เจ็ดหาเมื่อกี้นี่เลี้ยว
ครับ แต่พ่อหอยว่าน่าจะเป็นปู่ที่อยู่ป่ายางหั่นล่ะ
แมน
แม่นบ่ครับ
แมน
ตามที่
เพราะว่าบ่ได้ไปนอนหันสองคืนแล้ว
พ่อหอยคิด เอ้าบ่ได้ไปกรีดยางแล้วบ่
แมนบ่ได้ไปกรีดสองมือ
สองมื้อแล้ว
สองมือแล้ว
ครับ
แต่ว่าว่าเป็นปูส่งคักๆล่ะ เพิ่นเฮ็ดได้สารพัด
ครับเพิ่นสินิมิตมาจั่งใดก็ได้เนาะครับผู้เพิ่นมีมีฤทธิ์เนาะ
แมน แมน โอ้ยคนมีแต่ตาปะขาว
คนมีแต่ชุดสีขาว
สีขาวเมียยิ่งดิ
ครับ ครับ
ผู้ชายนี่ปรากฏว่าชีวิตแต่พ่อใจหอยผู้เดียวนี่ละฝัน บ่มี มีแต่ไม่ยิ่งเลย
มีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชาย
แม่น
อืม แต่ว่า ฝันนี้ไม่จำเป็นต้องตีนะครับ
แม่น
ไม่ได้แปลเลย
บ่ได้แปลเลย สองมันก็สองอยู่แล้วสองใบมาต่อกัน
ครับ พ่อหอย ที่จริงตัวเลขที่เห็นน่ะมันมีอ่ามีเลขสองตัวคือหาหนึ่งนั่นละ
แม่น
แต่ว่าพ่อหอยก็เลยว่ามันมีสองใบพ่อหอยก็เลยเอาเป็นสองหาหนึ่ง
สองหาหนึ่ง
อืม
เลขล่าง พ่อหอยมักที่ชื่อเราเลขตัวนี้สองเก้า
เลขมากมันบ่
มัก คิดมักอยู่ในใจเจ้าของผู้เดียวนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ามันบ่เข้ากับเลขฝัน มักซื่อ
อันนี้ อันนี้ฝันวันพระเนาะพ่อหอยเนาะ
ๆแม่น แล้วก็มั่นใจพร้อม
มันใจพร้อม
บ่ต้องร้อยหรอก ฟันเกินร้อยไปรถงวดนี่ คักก็งวด เจ็ดห้าบอกไว้ก่อน
คักกว่างวดเจ็ดห้า
แมน
สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งนี่เป็นโตที่พ่อหอยเพิ่มสองเข้ามาแต่ว่าโตจริงๆมันก็คือ
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งแดงจึงคืง
อืม นี่ วงกลมเลย หาหนึ่งยิ่งโตเดียว เออเลขไทย เลขมักพ่อหอยให้ก็เขียนไว้แล้วเนี่ย
เลขชอบ
เออพ่อหอยชอบ อืม เออ
วงกลมตัวหาหนึ่งวะครับพ่อหอย
แมน
เอาเลขชอบพ่อหอยเนาะเลขชอบ
คิดมักเอาชื่อๆนี่นะเลขตัวนี้นะ บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง มันหันคึกมักนี่ตัวเจ้าของแล้วว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่สองเก้าจะใบอยู่
สองเก้า
แต่แม่น นี่ มักอีหลีงวดนี่ <laughs> เออ
สองเก้าเป็นเลขชอบซื่อ
ชอบซื่อๆ อ่ะบ่ต้องวงกลมชอบมัก
ๆครับ
เอาบ่มักก็บ่เอาคนบ่มักแล้วบ่หอยก็บ่ต้องเอา
นี่ครับ เอาตองวดพ่อหอยฝันว่าปูเอา รถสามล้อมาให้พ่อหอย นะครับ รถสามล้อพ่อหอยก็ตีง่ายๆเลยนะครับมันมีอยู่สามล้อ ล้อมันเป็นศูนย์มันมีสามล้อก็เป็นสามพ่อหอยเป็นผู้ได้รถก็เป็นห้า พ่อหอย ตรงๆง่ายๆตีไม่ต้องคิดอะไรมากศูนย์สามห้า
แม่น
นะครับศูนย์สามห้า บาทนี่ คืนวันพระเมื่อคืนนี้ครับสดสดร้อนร้อน ปูมาเขียนให้เลยบาทนี้
แมน
นะครับห้าหนึ่งแดงจึงครึ่งเลย
แมนแต่ต้องเอามาต่อกัน
ต้องเอามาต่อกันแสดงว่าเลขหาอยู่ใบหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ใบหนึ่ง
แมน แมนอยู่คนละใบ
อยู่คนละใบ
เพิ่นให้สองใบไปน้ำกันหลายๆคน
นะครับ
พ่อหอยได้สองใบให้เจ้าได้ผู้ละใบ
ครับข้าเจ้าแกะให้พ่อหอยเบิ่งบ่ครับซุ่มเพิ่นได้ไป
พ่อหอยในความฝันพ่อหอยแกะเองแล้วเอามาต่อเอง
บ่หมายถึงว่าคนที่คนที่ได้ใบเดียวใบเดียวใบเดียวเพิ่นเพิ่นแกะโชว์กันบ่ครับ
บ่
ให้ว่าเอาไปเอาให้เอามันเลย
เอาไผเอามัน
ไปรีเบิ่งอยู่ผู้เดียว <laughs>
แม่น พันอมลอมคือแต่เขาพันยาสูบดีแม่
ครับคือจังบักหลอดเนี่ยพันไห้เนาะ
คือจะบอกหลอดดิเออ
อืมเอาเด้อครับผมตัวเลขความฝันของพ่อหอยเป็นเลขสองชุดแล้วตอนนี้
แม่น
นะครับสองฝัน
สองพัน
นะครับแต่ว่าพ่อหอยมั่นใจตัวแดงจึงครึ่งพี่ละ
อืมแมน
ทั้งมั่นใจเนาะ
แมน
แต่ว่าพ่อหอยอย่าลืมด้วยครับงวดที่ผ่านมานี่ห้าศูนย์แดงจึงครึ่งมันบ่มามันมาตัวที่ต่องวดนะเจ็ดห้านะครับอ๋อมี เอฟ ซี เพิ่นได้โชคนำพ่อหอยอยู่
ครับ
คุณลังสรรค์เพิ่นฝากตังมาทำบุญกับพ่อหอยหาร้อย
ครับผม
แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปกดมาเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นน่าจะบ่ได้มามื้อฮื้อเด้อ
ครับผม
มื้อฮื้อเดี๋ยวผมเอาเอาของมาให้อยู่นี่ล่ะ
ครับผม
นะครับพ่อพ่อหอยได้เติมน้ำมันไปหาหมอหาหมอไปล้างแผลว่าสั้นเพิ่นว่าเพิ่นได้
ครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อสิร่างสรรค์บ่
หาเจ็ดเจ็ดหา ครับคุณรังสรรค์
เออ คุณร่างสรรค์ให้อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองใช้ปีใหม่มีเงินมีทองน้ำพอหอยนี่ละถืออยู่นี่
ครับ ครับ ครับเอางวดนี้
นี่เสียงโซ่ล้อเบิ่ง
งวดนี้ให้ได้สามตัว
แมน
สามตัวแตกนะพ่อหอยเนาะ
แตกเมื่อนี่แตกแน่นอน
ฟังเลยครับพ่อหอยมั่นใจเลขชุดฝันวันพระเด้อครับแต่ว่าจังไดก็เป็นแค่เพียงแนวทาง
แมนครับ
นะครับเนาะกะล่องไปพิจารณาเบิ่งแล้วนะครับมักชุดใดก็เลือกเอา
ครับ
นะครับแต่ว่าเลขของพ่อหอยสองฝันนี่ติดหาทั้งสองฝันเลย
แมน ติดหาทั้งสองฝัน
นะครับติดเลขหาผมกะมักเลขหานี่นะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิจับใส่หยังนะครับที่เร่งๆไว้ก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามและห้าหกเร่งไว้ตอนนี้
แมนน่าสิไปซื้อลอตเตอรี่รถ
แม่นบ่ครับ
เขาเรียกว่านี่
แม่นบ่ครับ
แมนเขา
<laughs>
มาหาหนึ่งกับหาสองอีกละ
แม่นบ่พ่อหอย
แมน
บ่หาหนึ่งกับหาสอง
แมนอืม
เนี่ยห้าสามมันนี่ตัวซ้ำล้อไหม
ตัวสามล้อนี่อาจมันจะออกสามหาไปท่านก็ได้
บ่
อาจมันออกซับกันเอาสามหามาออกตารางที่สี่ก็ได้ที่
อืม
นั่นสิ เพราะว่าเมื่อกี้นี่บอกล่างมันออกบน
ครับ
นี่ หาเจ้าบังไว้
ห้าเจ็ดน่ะตีพ่อหอยว่ามันสิเป็นเลขมันได้สองตัวมันสิเป็นลางบ่จักพ่อหอยว่า
แม่น
แต่ว่ามันมาบนเนาะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้า
แม่น
นะครับแต่ว่าจังไดกะ
มันมา ให้พิจารณาเบิ่ง
กะยังกะยัง กะครับพิจารณาเบิ่ง นะครับออก
แต่ว่าพ่อหอยบอกเลยงวดนี้เขา
เข้า
ใช้ปีใหม่แม่น
ในเงินทำบุญเงิน กินปีใหม่
กินปีใหม่
<laughs> เอาจังไดกะขอบคุณพ่อหอยหลายๆนะครับ
ครับผม
โอ้เด็ดเด็ดว่าซั่นคนมีโชคฟ้าวเข้ามาเลยครับแลนเข้ามาอย่างไวเลยนะ
เด็ดอีหลีเลข
บัดนี้
ตัววงกลมไว้ดิ
บัดนี้
ได้
สิได้ไปกรีดอีกบ่ครับบัดนี้ยาง
ก็บ่รู้นำเพิ่นคือกัน
เศร้าแล้วบ่ครับ อืม
ตัวแดง
ครับเดี๋ยวกะ พ่อหอยกำลังจะไปล้างแผล
แม่นครับ
นะครับก็สั่นกับผมก็สิรบกวนเวลาพ่อหอยซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
นะครับพอดีแม่บุญเพิ่นก็เข้ามาพอดีครับกำลังสิไปหาหมอพาพ่อหอยไปหาหมอบอกว่านั่งถาคนมีโชคจึงบึดแน่เพราะว่าเมื่อกี้โทรหากันกำลังจะเข้ามานะครับ
แม่นครับ
บัดนี้ก็ เดี๋ยวมันยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่พ่อหอย
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
มื้อวันที่ยี่สิบเก้าค่อยค่อยมาหาใหม่เด้อ
เช้าเก้าคุณบอก
แม่น
ป๊าดคือโดนแท้
เอ้าบ่โดนจังได๋ว่าสิเบิ่งช่วงๆเบิ่งวันที่อั่นสิบห้าค่ำเนี่ย
ปล่อยคือกันอยู่แต่ว่าอยากให้มือออกกันนะ
โอ้
เพราะว่าสิลองมึงเหรียญใหม่มันสิตรงกันบ่
มันจังสิรู้จัก สิไปเอาเหรียญมาสักกันเนี่ยนี่
หันตรงกันในทุ่มได้เต็มที่
เหรียญมาให้เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ พ่อหอยสิ วันพระสิทำพิธี
แม่น แม่น
โอ้เพราะว่างวดนึงบ่ได้ทำ
แม่น
งวดนี้เลยสิลองทำเบิ่ง
แม่น
ปู่คือมาให้แล้ว
ให้แล้วบัดค่ามันตรงกันเฮาสิได้ทุ่มเต็มที่
โอ
อืม้พอหอยอ่านเอาเงินใช้ปีใหม่มากินปีใหม่กันละ เออ เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
<laughs> เอา ครับ ครับครับ
มันสร้างว่าเถอะ
เอาก็วันวันพระวันศีลใหญ่สิบห้าค่ำพ่อหอยว่า
แม่น ข้าพี่น้อง เอฟซีใจดีอดไม่เพราะหอยกินปีใหม่เที่ยวปีใหม่มุ่นเด้มันบ่แน่นอนดิ
น่าจะได้ทำอยู่ <laughs> หาเทื่อมันได้โชคนำอ่า
แม่นวันที่สามสิบนี่เนาะมันออกอะ
ครับ ได้โชคก็ได้โชคนำกันเนาะพ่อหอยเนาะอ่าโอเคครับ
เออ แม่นแต่ว่าพ่อหอยบ่ซื้อดอก
ครับ
อืมพ่อหอยบ่ซื้อ
เอาจังไดก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมขอบคุณครั
คร บสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่
ับ
ับพี่น้อง
ะ